สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ต้มจั๊บอุบลกินนะคะ มื้อนี้มาเปิดร้านนะคะ ก็เลยว่าซดหยังร้อนๆ กินดีกว่า ก็เลยต้มก๋วยจั๊บอุบลนะคะ วันนี้ อันนี้ก็เขาจะแถมอันนี้มา พริก แล้วก็หอมเจียว เทใส่กันเลย เนื้อสัตว์ก็บ่ได้ใส่อิหยังหรอกพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้อยู่ในบ้านเนาะ อยู่ข้างนอกก็ต้มกินง่ายๆ เอา โอ้ ใส่ต้นหอมผักชีแค่นั้นแหละ แล้วก็นี่ค่ะ มีอะไรนะ ลูกค้ามา แป๊บนึงเดี๋ยวพี่น้อง มาแล้วจ้า <laughs> บอกแล้วลูกค้ามักจะมาตอนเรากินข้าวนี่แหละพี่น้อง พอดี ไม่ คือกะบ่อืดนะ แซ่บ ใส่กากหมูลงไปนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ปอ พริกใส่ดีกว่า พริกใส่ลงไป นี่ อยากให้เห็นสีพี่น้องจ้ะ แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวนะกินเผ็ดได้ แต่ว่าส้มตำนี่ โอ้ย ยอมแพ้พี่น้อง กินบ่ได้ ชิมก่อน แซ่บ ซดอะไรร้อนๆ บ่เผ็ดแท้ อีกจักตอนก็ ใส่ให้เผ็ด ไว้ร้องไห้ตอนจบ <laughs> ผักก็ใส่ผักบุ้งหนา ถ้ามีเวลาก็อยากใส่แบบว่า หมูยอ ไก่ยอ แล้วก็ตีนไก่เลียดอย่างเงี้ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอีซื้อมาไว้ที่บ้านนี่ก่อน มื้อหน้าต้มอีก อันนี้เห็นว่ามีกากหมูแล้วนะ ก็เลยว่าเอาผักใส่อีกหน่อยเดียวก็พอละ ต้มง่ายๆนะ เพราะว่าเฝ้าร้านนำแล้วนะ บ่มีเวลาเฮ็ดเฮิงนะ ได้เข้าไปในบ้านก็เบิ่งคนเฝ้าร้าน ยอดผักบุ้ง